ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านทูที่หมูกระทะวันนี้เราจะมารีวิวมาดูร้านนะคะ ว่ามีอะไรกินบ้างมีอะไรแซ่บๆบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะวันนี้นะคะ เรามากับเพื่อนๆนะคะ อันนี้แจมนะคะ อันนี้น้ำค่ะสองคนนู้นนะคะ นั่งสวยๆคือโมนะคะ
โมสวย
แล้วก็คนถือกล้องนะคะ เป็นคุณครู
อะไรสุดชอบอะไร
ชอบหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นที่นี่อร่อยมากค่ะ แล้วก็ตับค่ะเป็นคนชอบกินตับนะคะ
เฮ้ยจริงๆอ่ะกระทะแบบเนี้ยคือมันหอม
ใช่ จะบอกเลยว่ากระทะแบบนี้กินแล้วอร่อยมากทุกคนแบบ มันหอมอ่ะมันได้กลิ่นเตาถ่าน
แล้วแล้วเตาถ่าน
ใช่ค่ะมันได้กลิ่นเตาถ่าน
เออ
อร่อยมาก แล้วเรามาดูน้ำจิ้มกันนะคะสำหรับน้ำจิ้มก็มีทั้งหมดสามอย่างนะคะ
อ่ะเออ
จะมีซุกี้ มีซีฟู้ด แล้วก็มีหม่าล่านะคะ
Okay.
ไปโซนไหนต่อดีคะโซนทางของว่างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปตักหมูกันค่ะทุกคนตามมาเลย
อันนี้อะไรอะไรสุดอะไรสุด
อันนี้ อันนี้เป็นหมูหมักงานะคะ สิ่งที่ชื่นชอบมากก็คือตับค่ะทุกคน อร่อยมาก
โมชอบอะไรสุด
สามชั้นค่ะ
แล้วก็เป็นโตนะ
เขาบอกว่าที่นี่หมูมันเกรดเอเนาะ
ใช่ ที่นี่หมูเกรดเอนะคะ หมู ซี พี เกรดเอเลย
งานดีมากสำหรับแบบว่า สะอาดด้วยเนาะให้นี่เนาะ
สะอาด อันนี้นะคะเป็นหมูหมักงานะคะ
แบบวันต่อวันเลยเขาบอกอะ
ใช่
ทุกคนมันดีมากที่นี่มันสดจริงๆ ถ้าใครอยากได้สามชั้นนะต้องมาที่นี่เลย
ที่สุดค่ะสามชั้นคือที่สุด
ที่นี่ชอบกินอะไรสุด
ชอบกินสามชั้นกับตับค่ะ
ตับตับตับคูต้องก็เพก
ใช่ตับตับตับ
เคยมาไหม
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
แล้วเป็นไง
เออว่าบรรยากาศมันก็ดีนะคะ
มันดูโล่งสะอาดดีนะ
ใช่ใช่ค่ะมันดูแบบเออไม่ร้อนอบอ้าว
อ่าดี เดี๋ยวเรามาถามสาวน้อย อ่านี้น้ำน้ำเป็นไงคะ เคยมาไหม
ไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
คุ้ม
เอ่อก็มากินที่นี่ได้นะคะร้าน ทู ที เก้าสิบเก้าค่ะ
คุ้ม
ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือ
อิ่มยัง
จุกมากค่ะ มีลูกแล้วตอนนี้ท้องใหญ่มาก
ถามทุกคนนี่มาไหม
แน่นแน่นไปด้วยน้ำ
มาอีกไหม มาอีกไหม
คะ
มาค่ะ ถ้าอาจารย์เลี้ยงก็มาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อร่อยมากค่ะ แล้วก็มาค่ะ
สำหรับใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะก็อย่าลืมนะคะ
ดังกว่านี้ทุกคน
มาที่ร้านทูทีหมูกระทะนะคะ อิ่มละ เก้าสิบเก้า บาท อยากจะบอกว่ามาแล้วคุ้มมากกว่าคุ้ม เก้าสิบเก้า บาทแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วร้านนี้นะคะก็มีหมูสามชั้นแบบสดๆมาให้ทุกวันเลยค่ะแสดงว่าเออแล้วบรรยากาศของร้านนะคะก็แบบดูสะอาดร่มรื่นปลอดโปร่งค่ะคนคนมา
ใช่ค่ะ สดใหม่สะอาด นี่คือคอนเซ็ปต์ของร้านค่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
กินอีกเร็วๆกินอีก กินอีก กินอีก
ดูตาของขวางอ่ะมองใครอ่ะ
งานถึงไหนแล้วอ่ะ งานถึงไหนแล้วอ่ะเปล่าค่ะอาจารย์ดูดูเพื่อนทำงานอยู่ค่ะ
ทุกทีเก้าเก้านึกถึงอะไร
นึกถึงผู้ชายค่ะโต๊ะข้างๆหล่อมาก ดูค่ะ ไปแล้วค่ะ
ดูเครียดงานนะ
เครียดงานมากเลยค่ะ ช่วงนี้งานเยอะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้เครียดงานอยู่ค่ะแบบปวดหัวก็ช่วย
ไหนลองถามยายโมซิอร่อยไหม
ช่วยเพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ย กินเยอะๆนะเนี่ยหมูเหลือเยอะเลย รีบๆกินนะ
ก็ฝากร้านทูทีหมูกระทะไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้ราคาหมูแพงขึ้น ราคา เก้าสิบเก้า บาทคงไม่มีนะคะ ตอนนี้คงอัปเดตราคาขึ้นแล้ว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วาสนาพาไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย